สาวแหล่พี่น้อง อู้ เป็นจุ่มเป็นหมู่เลยครับ จุ่มน้อยๆ หน้าแหล่พี่น้อง จุ่มมีดอกหนึ่งครับผม เป็นเงาเลย โอ้ย เห็ดเผิ้งเทียน แดงขาลายครับพี่น้อง อันนี้ นี่ก่อนครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศครับผม ขอพบกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ครับ นี่บ่าวครพาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาครับผม มาบ้านสะหอมเนาะครับเนาะ ภูสองตาดครับผม ในเขตตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเนาะครับ ไปลุ้นนำบ่าวครเบิ่งเด้อครับ วันนี้ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานบ่ได้ครับผม ก็เดินทางมากับหลายคนครับผม มากับมิวหน่อยกับพ่อบอมครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศหลังภูหลังเขาครับผม ขึ้นมาฮอดก็มืดครึ้มคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ย ไปลุ้นนำบ่าวครเด้อครับวันนี้ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานบ่ได้ครับผม เปลี่ยนมาภูสองตาดเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ไปลุยนำกันครับมื้อนี้
ผึ้งครับผม โอ้ย ดอกงามแฮงครับพี่ เห็ดเผิ้งแดงครับบาด แดงขาลายเกิดใหม่ เห็ดผึ้งครับผม ผึ้งเขาแคนครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ครับผม ผึ้งแดงขาลายครับผม โอ้ย พี่น้อง เห็ดหน้าขาว มีจุ่มเลยบาด เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย งามแฮง โอ้ย ผู้ หักดังโป๊ะๆเลย เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผม ผึ้งแดงขาลายครับ ผึ้งแดงขาลายครับผม ดอกนี้ <laughs> ใช้จิ๋ว ทั้งพี้ครับผม จุ่มเพิ่น ดอกงามเลยครับพี่น้อง สาวแหล่บ้านป่า กำลังจุ่มๆครับ สาวแหล่พี่น้อง อู้ เป็นจุ่มเป็นหมู่เลยครับ แดงขาลายอีกครับผม จุ่มน้อยๆ ทั้งพี้ครับผม อู้ ทั้งพุ้นอีกครับ
ทางพี้ครับผม ทางพี้อีก เกิดทับกันเลยครับผมกับเห็ดหน้าแหล่ นี่หน้าแหล่ดอกหนึ่ง ทางพี้อีกครับผม แต่เห็ดหน้าแหล่เลยป่ะ โอ้ งามๆ ครับผม บ่าวคอนตั้งกล้อง แดงขาลายอีกหนึ่งดอกครับผม แดงครับผม โอ้ย งามแฮง ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับผม เกิดอยู่ในทับพี่น้องเพิ่น ผึ้งแดงขาลายอีกครับ ดอกนี้ได้ปะ ได้อยู่ครับผม ละโงกครับผม หลงมาจากไหนน้อพี่น้องบัด ทางพี้จูมเพิ่นครับผม มีเห็ดละโงกเกิด เกิดใหม่บ่พี่น้อง เกิดหน่อยแท้ ผม สองจูมครับผม โอ้ย หัวขาด เห็ดผึ้งขาวน้อยพี่น้อง งามเลยครับผม ดอกหนึ่งทางนี้ครับผม โอ้ สองดอก ขาวน้อย ขาวน้อย แหล่บ้านป่าครับ ทางพี้ครับพี่น้อง นี่ทางพี้อีกครับ จูมสวยๆ งามๆ กำลังงามๆ พี่น้อง ดอกน้อยเพิ่นเป็นขาวๆ ทางพี้อีกครับ น่า จูมเพิ่น ในคลิปแล้วบ่าวคอนก็สิตัดขาครับ ผึ้งแดงขาลายครับผม เอาแหล่บ้านป่าครับ จูมมันทางพี้ครับผม เป็นแถวเลยพี่น้อง
ดอกกำลังตะเลาะตะแล น้องแหล่อีก เห็ดหยังน้อพี่น้อง คือคักแท้พุ้น โอ้ย กินได้บ่ล่ะครับพี่น้อง พุ้น เป็นแผ่นไปเลยครับผม แดงๆ งามๆ เห็ดผึ้งแดงขาลาย อู้ หอยเดือกัดขาเพิ่น แดงขาลายครับ นาแลพี่น้อง จุ่มมีดอกหนึ่ง สี่ห้า ทางพี้ครับผม ดอกน้อยเพิ่นหลายขนาดพี่น้อง เป็นขาวๆ เลย ทางพี้ครับผม มีแต่จูมหน้าแหล่เลย ครับผม พู้นพี่น้อง เป็นแถวเลย กำลังจูมงามๆ เลย ป๊าด เป็นตาสะออนเนี่ย จูมตะปุตะปิเลย ผม สองจูมงามๆ เป็นสั้นเป็นสั้นเลย จุ่มอีกแล้วครับผม โอ้ย งามขนาดเลยครับผม เห็ดนาแลเกิดใหม่ครับผม เป็นแผ่นเลย ครับผม นี่ครับผม ดอกจูมผมจะบอกก่อนตั้งไว้กล่อง จูมน้อยๆ แต่ว่ารุ่นนี้ปู๊ขาเพิ่น ขายาวๆ ครับผม นี่ครับผม ไปทางพี้ครับ นี่
ทางพุ้นครับบ้าน พี่ เป็นแถวเลย นี่ตีนโพนครับพี่น้อง หลายแต่รุ่นกระดุมเสือครับ ถ้าเราเปิดไปตองมันจะเป็นขาวๆ ไปเลย นี่นะครับผม ครับผม เป็นเงาเลย โอ้ย เห็ดเผิ้งเทียนครับผม มันทับไปอีกครับพี่น้อง นี่ เงายังไง เห็ดหน้าแหลอีกครับพี่น้อง ดอกมันคือกระดุมเสือ เป็นขาวๆ เลย พี่น้อง นี่รุ่นนี่ โอ้ย เป็นขาวๆ เลยครับ มาทางพี้อีกครับผม เอาคนที่อวยกล่องไว้ก่อน ในเงาไม้พี่น้องเห็นบ่ เงาไม้ อาจสิช้าแหน่เด้อครับ มื้อนี้จะได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับผม เพราะว่าการถ่ายทำผู้เดียวเนาะครับเนาะ ขาตั้งกล้องก็บ่ดีครับพี่น้อง เซซ้ายเซขวาอยู่ แต่ก็ลุ้นนำบ่าวคอนไปยาวครับผม ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่พี่น้อง แต่บ่เอาก็บ่ได้ เป็นตาออนซอนแฮง ขาวๆ เลย แต่ว่าขาเพิ่นก็ยาวนะ ครับพี่ เห็นดอกเพิ่นน้อยๆ ดึงขึ้นขาเพิ่นก็ยาว บ่าวคอน เก็บแล้วค่อยตัดขาครับ ครับพี่น้อง บ่าวคอนถ่ายเบิ่งหมู่นี่ พูน พูน มีแต่หน้าแหล่ล้วนๆ เลยครับผม โอ้ย มันละครับ เก็บนำกันครับ นี่ก่อนครับผม เบิ่งทางพุ้นอีกครับ พี่น้อง กลับเข้าไปใกล้ๆ ครับ นี่ ดอกกำลังสวยๆ งามๆ เลย ล้างง่ายๆ ครับ ใส่ตะกร้านำกันครับผม ลุ้นกันไปอีกครับ
แดงขาลายครับพี่น้อง กำลังงามๆ เลย ดอกงามแฮะ ทางพี้ครับผม สองดอก แดงสวยๆ งามๆ เลยครับ นี่ กำลังเกิดใหม่ ดอกน้อยเพิ่นก็มีครับผม นี่ครับผม โอ้ ดอกนี้ ว้าว ดอกนี้ ป๊าด ดอกใหญ่เป็นตาคุณ ดอกใหญ่ๆ ครับผม โอ้ ดอกใหญ่เป็นตาคุณ ตั้งโลโก้เลย อุ้ย ทั้งใหญ่ทั้งงามบาด อุ้ย งามแฮง อีกดอกหนึ่งทางนี้ครับ นี่ น้อง โอ้ย เสียดายพี่น้องเพิ่นเคลียร์ล้ม บ่าวคอนเก็บเอาก่อนไปแกง นี่ครับ ตะเคียเพิ่น ดอกน้อยเพิ่นล้มเบิด บ่าวคอนเสียดายเก็บเอาก่อน โอ้ย เพิ่นล้มเพิ่นสิบ่ได้ใหญ่ครับ แนมมาเห็น จักดอก สองดอกครับผม อีกดอกครับ เห็ดละโงกเหลืองหนึ่งจูม มื้อเช้าก็พ้อเห็ดละโงกขาวสามจูม มามันพ้อเห็ดเหลืองหนึ่งจูมครับ เก็บเห็ดละขาวจบ มีแต่จุ่มๆ เลยครับ อู้ย บ่เอาก็เสียดายครับผม นี่อีกครับผม ดอกบานเพิ่นบ่เอาครับ หาแต่จูมเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นอีกครับ ย่างไปเอาทางพุ้นครับ ปาดขาเพิ่น บ่าวคอนย่างไปเอาเห็ดขาวดิน หันย่างมาพ้ออีก สาวแหล่ เฮ้ย ขามันจะขายาวๆ พี่น้อง ดอกน้อยก็มีครับ ปลูกไว้ ช็อกโกแลตอีกครับผม ช็อกโกแลตก็ห่างๆ ครับพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวแคนหนึ่งดอกครับ แกงหวานครับ หอมห่วยๆ ครับผม สามดอกครับผม สามจูม เจออีกแล้วพี่น้อง ห้าดอกสวยๆ งามๆ กำลังบานครับพี่น้อง บานนี่ก็บานใหญ่ขนาดเลย เหรียญ 10 เหรียญ 10 เหรียญบัก 50 ตังค์
ครับผม ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ บ้านว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับผม มาปีนภูปีนเขาทางบ้านสังหอมครับผม มาภูสองตาดเนาะครับเนาะ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับพี่น้อง เฮ้ย คักแฮงเลยครับวันนี้ ความสวยความงาม เต็มตะกร้าเลยครับผม เห็ดผึ้งแดงขาลาย พี่น้อง ก็ได้อยู่แกงหน่อยหนึ่ง เหลือหั้นเป็นเห็ดหน้าแหล่ครับผม เห็ดหน้าแหล่กำลังดอกงามๆ จุ่มๆ ครับผม ทางตานี่ห้องเป็นหมิวน้อย เก็บเห็ดโฮมเดียวกันครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสะออนของหมิวน้อยแฮงงามครับพี่น้อง พูนกะต่าบักใหญ่เลย เพิ่นได้เห็ดละโงก ความหมานเฮามื้อนี้ โอ้ย คักๆ พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ
บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากอีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้เด้อครับ บ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับว่าบ่าวคอนเป็นไสครับ คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม